ตอนนี้เปลือกแตกตายนึ่งอย่างโหดมากดูไหมครับ นี่ ตอนนี้เมื่อก่อนไม่มีน้ำยางเลยนะครับกรีดกี่หน้าก็ไม่มีน้ำยาง มาดูตอนนี้นะครับ นี่ มาแล้ว นี่เห็นไหมครับแต่ไม่มีแม้แต่หยดเดียว นี่ครับ นี่ โคตรตายนึ่ง
การใช้พาราเท็กซ์ที่ฟื้นฟูยางพาราเนี่ยจากยางที่ ตายนึ่งจากยางที่เปลือกแตกจากยางที่มีปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วก็ยางที่เป็นเชื้อราด้วย จากที่เคยมียางตายนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หายหมดแล้วนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับ นี่พาราเท็กซ์จุ่มแล้วก็ ทาอย่างนี้เลยนะครับทาอย่างนี้แล้วนะครับก็ใช้เวลาพักเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่วันนี้พรุ่งนี้หยุดแล้วก็กรีดได้เลย ถ้าแก้ปัญหานี้ก็คือทาทุกเจ็ดวัน ในหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ายางที่เขามีปัญหาแล้วใช้พาราเท็กซ์แล้ว มันจะดีขึ้นประมาณไหนนะครับ นี่ก็จะมีท่อน้ำยางตลอดหน้าเลยนะครับ นี่ไหลดี ไหลดีกลายเป็นยางปกตินะครับตอนนี้เมื่อก่อนไม่มีน้ำยางเลยนะครับกรีดกี่หน้าก็ไม่มีน้ำยาง มาดูตอนนี้นะครับ นี่ มาแล้ว ต้นนี้ใหญ่อย่างโหดนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีน้ำยางเลย ตายนึ่งก็จะอยู่อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ จากไม่มีแม้แต่หยดเดียว นี่ครับต้นนี้เปลือกแตกตายนึ่งอย่างโหดมากดูไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อย่ารอให้ยางก็มีปัญหารุนแรงอย่างนี้นะครับใช้ซะก่อนเลยนะใช้ตอนที่ยางยังแข็งแรงยางสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ โคตรตายนึ่ง ต้นเนี้ย หายปกติเรียบร้อยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจยางที่ มันเปลือกแตกอยู่นะครับ เพราะว่าที่เปลือกแตกเนี่ยมันก็ไม่หายแล้วรอก็หลุดร่วงเพราะว่าพาราเท็กซ์เขาเข้าไปฟื้นฟูข้างในเรียบร้อยแล้วจนทำให้ท่อน้ำยางเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ปกติ
ต้นนี้ก็จะเป็นตายนึ่งแบบไม่เคยมีน้ำยางเหมือนกันแต่ดูไม่ค่อยไหลนะครับแต่ก็จะไหลแบบไหลแบบมาเรื่อยๆเปลือกซ้ำด้วยนะครับ นี่นะ นี่ ดีขึ้นเยอะนี่ดู ดูความที่ดูร่องรอยในอดีต เล็กนิดเดียว ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นเดิมนะครับ ที่ตายนึ่งแบบแบบแบบมีท่อน้ำยางอยู่บ้างนะ ตอนนี้หลังใช้พาราเทคเนี่ย ก็จะมีท่อน้ำยางตลอดหน้าเลย แล้วมาดูยางที่ปกติดีที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ไม่ตายนึ่งไม่เปลือกแตก หลังจากการใช้พาราเทคมาดูครับเป็นยังไง นี่ผมกรีดบางมากเลยนะครับ นี่ อันนี้คือยางที่ปกติดี ยิ่งใช้ยิ่งดี ยิ่งใช้ยิ่งสมบูรณ์ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ยิ่งใช้ยิ่งไร้ปัญหานะครับ งั้นผมฝากไว้เลยนะครับ พี่น้องชาวสวนยางที่ อยากกรีดยางไปนานๆ ใช้เลยพาราเทคนะครับ